เราภาค3มันมี CG เยอะมากเยอะมากกว่าภาค1ภาค2รวมกันด้วยซ้ำ
แล้วคือผีมันก็น่ากลัวอะผีมันคือมีความหลอนมีความน่ากลัวขึ้นทุกอย่างมันคือคูณเข้าไปอีกจากที่ดู1 2 3คือมันคูณเข้าไปอีก
เมื่อ 80 ปีที่แล้ว หมู่บ้านของเราเคยถูกผีร้ายออกอาละวาด พวกเราเรียกมันว่า ต้าโย เด็กสาวในหมู่บ้านถูกมันฆ่าตายหมด มันจะมาพร้อมกับเสียงสวดแห่งความตาย ถ้าคนสวดจะเป็นการปลุกผี แต่ถ้าผีสวด
สวัสดีค่ะ บุญเย็นค่ะ
สวัสดีครับเฮียฮั่งครับ
เอาความรู้สึกแรกเลยที่อ่านปุ๊บโอ๊ยยิ้มก่อนเลยเพราะว่าซีนที่แบบเรา happy ที่สุดชอบที่สุดก็คือซีนที่ครอบครัวมานั่งกินข้าวด้วยกันมันจะมีซีนเนี้ยตั้งแต่ภาค1ภาค2แล้วก็ยังมาแบบธี่หยด 3อีกอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันกำลังจะกลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วอย่างเงี้ย
รู้สึกว่ามันมีเรื่องราวเยอะกว่าภาค1กับภาค2เยอะเพราะมีตัวละครใหม่ๆโผล่มาเต็มเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวมันก็จะค่อนข้างจะซับซ้อนกว่าภาค1ภาค2เยอะครับ
แล้วก็มันไปถึงแบบฉากบู๊ฉากที่เราไม่คิดว่ามันจะแบบจะได้เห็นในภาพยนตร์ที่เป็นหนังผีมันจะได้เห็นอย่างอื่นนอกจากผีอีกเยอะเลยอย่างเงี้ยค่ะ
น้องสาวผมอยู่ในอันตราย ต่อให้นรกรออยู่ข้างหน้า ยังไงพวกผมก็จะพาน้องผมกลับบ้านให้ได้
ก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก แต่อยู่ๆวันหนึ่งน้องยี่ก็หายตัวไปโดยที่เราก็ไม่ทราบสาเหตุเพราะฉะนั้นยักษ์เองเขาก็เลยต้องออกไปตามหาช่วยน้อง
มันช็อกมันแบบเอาอีกแล้วอะสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอะเราเดาไม่ได้เลยแต่เราต้องมีความหวังคือไม่ว่ายังไงก็ตามคือยังไงก็ต้องเอาลูกกลับมาคือคิดแล้วว่าแบบต้องไม่สูญเสียใครไปอีกอะ
พ่อกับแม่ก็อยากจะตามไปด้วยแต่ยักษ์บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พ่อกับแม่อยู่เฝ้าบ้านก็แล้วกัน
บ่องโสนดเบียง
บ้องสนดเบียง แปลว่าที่ชุมนุมของผีที่นั่น ผีชุมยิ่งกว่ายุง ทุกคนระวังตัวด้วย
คือความเข้มข้นเนี่ยมันก็จะมีฉากบู๊เยอะขึ้นนะภาค3เนี่ยจะเป็น location ที่หลากหลายมากกว่าภาค1และ2เราภาค3มันมี CG เยอะมากเยอะมากกว่าภาค1ภาค2รวมกันด้วยซ้ำ
แล้วคือผีมันก็น่ากลัวอะผีมันคือมีความหลอนมีความน่ากลัวขึ้นทุกอย่างมันคือคูณเข้าไปอีกจากที่ดู1 2 3คือมันคูณเข้าไปอีกเราจะรู้เลยว่าผีชุดดำเนี่ยทำไมถึงได้มีความแค้นขนาดนี้ทำไมถึงได้แบบอยากทำลายครอบครัวเราธี่หยด 3มันไม่ได้มีแค่ผีไม่ได้มีแค่ความหลอนแต่มันยังมีความรักความอบอุ่นที่เกิดขึ้นระหว่างครอบครัวอย่างที่เฟสบอกว่ามันเป็นภาพที่พอทุกคนเข้าไปในโรงภาพยนตร์แล้วอะเสียงต่างๆที่มันอยู่ในโรงภาพยนตร์เฟสว่ามันพอมันรวมๆกันแล้วมันแบบอยากไปดูรอบ2รอบ3อย่างเงี้ย
พลาดไม่ได้นะ
กูกลับมาแล้วนะ ไอ้เหี้ยยักษ์
ก็ขอฝากธี่หยด 3นะครับ
1 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ